หมุดหมายของศรีจันทร์ในอีก 5-10 ปีข้างหน้า
อืม
ในฐานะที่จะเป็น leader ของ TBeauty เราวาง กลยุทธ์ของเราในอนาคตอย่างไร
เราอยากเห็นสินค้าเราเนี่ยมันมีความผูกพันอย่างลึกซึ้ง
อืม
มากขึ้นทั้งกับลูกค้าและกับประเทศไทยเองด้วยในเชิงถ้าเห็นเป็นรูปธรรมนิดนึงเนี่ยในเชิงวัตถุดิบ
ค่ะ ค่ะ
ในเชิงเทคโนโลยีในเชิงงานวิจัยนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เราก็ เรียกว่าคุยกับประสานงานกับคนเยอะมากๆเพื่อทำ3เรื่องนี้ให้มันเกิดขึ้น
ค่ะ อืม
วัตถุดิบเมืองไทยเนี่ยมีอีกหลายอย่างที่เรา คิดว่ามีศักยภาพสูงมากเราอยากทำแบบนี้ครับมากขึ้นเราอยากทำงานใกล้ชิดกับ เกษตรกรที่ปลูกเราอยากทำงานใกล้ชิดกับหน่วยงานวิจัยทั้งของภาครัฐและหน่วยงานวิจัยภาคที่เป็นเอกชนด้วย
ค่ะ
กับผู้ผลิตต่างๆเพราะผมรู้สึกว่าที่นี่เป็นที่ที่มีทรัพยากรที่ดีมากเราก็อยากจะดึงตรงนี้มานะครับในเชิงของ
ค่ะ ค่ะ
branding เองเนี่ยเราก็พูดเรื่องเมืองไทยเยอะอยู่แล้วแหละเพราะว่าเราแบรนด์ไทยเราชัดเจนเรื่องนี้
ค่ะ
แต่ว่าเราอยากจะเล่ามาในมุมที่มันสนุกมากขึ้นกว่านี้